สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานสภาพสวยๆ ประวัติชัดๆ มาฝาก 1 คันนะครับสำหรับคันนี้สภาพสวยเกรด A เลยครับ 1 ใน100 แน่นอนกับ Mazda 2 Sport ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ดูแลศูนย์ตรงทุกระยะเลยครับ มีประกันชั้น 1 ติดอยู่ด้วยครับ รถสวยไม่เคยชน ไม่เคยแต่งซิ่งครับ สภาพสวยเดิมมาจากโรงงาน ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สบายใจได้เลยครับ book service อยู่ครบดูแลศูนย์ตรงทุกระยะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย ผ่อน 3,800 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ 179,000 บาทนะครับ เครดิตดี ออกรถ0บาทได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ไมล์แท้ประมาณ 150,000 กิโลเมตรนะครับ มีประกันชั้น 1 ติดอยู่ครับ ใช้ได้ต่อเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อเงินสดไปนะครับ ภายในสวยสะอาดดูใหม่มากๆนะครับคันนี้ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า central lock แอร์แบ็กครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เบาะหนังสภาพดีๆ ขัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ประวัติศูนย์เลยครับ งามๆครับ สภาพแจ่มๆนะครับ ใครชอบถูกใจสนใจกำลังหารถประหยัดเน้นใช้งานผ่อนชิวๆ ตัวนี้จัดให้ครับ ผ่อน 3,800 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี รถสวยสมบูรณ์ 5 ประตูสปอร์ต Mazda 2 นะครับ สภาพสวยเกรด A เลยครับ ให้ 3A นะครับ คัดเกรดมาให้แล้ว สีสวยเต็มลำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์แท้ ประกันศูนย์ รับรองว่าเป็นไมล์แท้นะครับ แล้วก็มีประกันชั้น 1 ติดอยู่นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ใครถูกใจสนใจนะครับ มาเลยครับ มาดูรถทดลองขับนะครับ คัดแล้วเช็คแล้ว คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราทำหน้าที่นั้นให้เรียบร้อยนะครับ สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับความชอบนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบ 5 ประตูนะครับ นี่คือสวยมากๆนะครับ ชุดแต่งทั้งนอกทั้งในก็งามหมดจด ราคาสภาพคุ้มมากๆนะครับ เน้นใช้งานนะครับ เครื่อง 1,500 กินน้ำมันไม่แรงไม่แพง และ Mazda ก็มีอะไหล่เยอะครับ ก็หาข้อมูลได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังในส่วนของสภาพนะครับสำหรับคันนี้ คัดแล้วเช็คแล้ว ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เครดิตดี ออกรถ0บาทนะครับ 179,000 บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ ด้วยความสวยด้วยสภาพกับราคาที่เปิดมานะครับ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คัดแล้วนะครับ สวยเดิมสภาพดีมากๆนะครับคันนี้เกรด 3A ไปเลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดี ออกรถ0บาทได้เลยครับ คันนี้สภาพงามๆครับ เดิมทั้งคันครับ